สวัสดีค่ะ
เราเอา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง จี ชาแนล นะคะ มาเด้อ
เอาหมูว่าไม่กินเนาะเห็นคนเดียวเห็นคน
ลูกๆฮะ ลูกๆหลานๆ มา กินหมูกระทะกับเด็กๆอ๋อลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเลยนะคะวันนี้
ให้หากินก่อนลูก
โอ้ฝนก็โอ้โหบรรยากาศฝน
เอา โอ้
โอ้
หูกับห้อนนะลูกอ้น
แบบชนิดไฟฟ้าก็มีนะคะชนิดเตาธรรมดาธรรมดาก็มีนะคะ
นี่ฮอนแล้วฮอนแล้ว
แล้วแต่ใครจะเอาแบบไหนนะคะเนาะ
โอ้ มันเป็นคุณเด้อ
เรากินเลย แล้วหนู
มันทาน
ห้ามหัวเราะนะ
อ๋อเธอบังอ่ะฉันจะเข้ากล้อง
อย่างล่ะ
ความมันเพี้ยก่อน
เข้าวงอ่ะเข้าจีชาแนลอ่ะ
ทานอย่างคือจังบ่แห้งคือจังบ่ฮ้อน
ต้นอ้าขยับบิดให้แม่หน่อยที่แม่ โอ้
ฉันจะเข้ากล้องนะ
หันษาแม่จะเข้ากล้องเอ้ยต้นอ้อ ห่อหนอห่อหนอก็ห่อหนอก็
ก่อนมองนะ
พอแล้วหนูกินได้เลย อันฟ้าเอาจานมาอีกอันเดี๋ยวของจาน เอาหนูไม่กินอ่ะ เอาแบ่งให้พี่จ๊อบ
แม่อุ้ยล่ะ
ต้นอ้อขยับมาเพ่หน่อยกะ
เรียกว่า เข้าแม่ก็แล้วก็อ๋อ
ว่าสัญญากับลูกมาลูกค้าแต่ที่น้องของก่อน
แล้วก็มากำลัง ไอ้ กินเครื่องดื่มก่อน
เออนั่งหันนั่งหันจะไปปัก
ตอนนี้กำลังเครื่องดื่มซะก่อน
แป๊บเครื่องดื่มก่อน
เออก็เปิดไฟข้างหน้า ลืมไป
อีกคนนึงก็ เล่นโทรศัพท์อยู่นะคะยังไม่กินนะคะ กินมั่งไม่กินมั่งนะคะ ที่
เอา
บ้านนี้ก็มีแต่ไข่มีแต่แผงไข่มีแต่
เหลือละความฮ้อนเอา
อะไรเยอะแยะมากมายไก่กองนะคะ
มาแล้วไฟมาแล้ว
ปุ๊บชิงแบบเต็ง
ใส่หมูหุ่นสวยๆตั้งแต่ต้นอ้อแล้วก็ทาย
ไปผักไปตอนหนึ่ง
เอาพันนี่
มาแล้วมาแล้ว นี่ นี่แรงแล้วแรงแล้ว
มันเป็นแบบนี้
บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ตกอีก
แล้วเมื่อกี้หนู กินเกี๊ยวไปแล้ว
ฝน
อืม รอแป๊บนึงนะ
คนเล็กคนน้อยก็จะกินนะคะคนเล็กก็จะกินคนใหญ่ก็จะกิน
เอาฟัง
ยังแล้วลุงอุ้ม เอาหนูขอ
<laughs>
อันนี้ก็
ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเลยวันนี้
วันนี้ วันนี้จีชาแนลไม่เหงา
ไม่เหงาหรอก ทุกวันทุกวันก็ไม่เหงาหรอก
แม่ เขาบอกวันนี้มีคนมาอยู่ตุย
บอกอุ้ยกับบ้านอุ้ยเจ้า
กาเว้นหลับหมูกับเสียงดังก้องสถานบ้านสนานเมืองแล้ว
เนี่ยมีคนเดียวนะ
โอ้โหอย่างแรงเลย
เออกระดาษเออ
อย่างแรงเลยลุงอ้น
ในโอว่าจะไฟโนแนอยู่แน่ไฟ
อ๋อไฟให้ป้า
เร็ว เร็ว
ไฟให้ป้า
เอาไว้ตะแดจะไว้ตะแด
เอาไว้ตั้งหน้านี่ไง เอาไว้จะอีไงไฟมันจะน่าจะสวย
โอ้ยที่แม่พูดกะ
นี่ก็ นี่ก็
ไม่ใช่นี่พ่อ
เดี๋ยวไปติประมูลคนก็ไอโอ เนาะ
ไปแล้ว
พ่อเอาไปให้แม่ก่อน
มันต้องติดไฟ
เอาแล้วเปิดทางไหนเนี่ย
หาทางบอกอุ้ย
อ๋อ โอ้
ต้องมาไว้ตรงนี้อ่ะ
ต้องไปไว้ตรงป้าบุญอ่ะจะได้เห็นชัดแต่ว่ามันต้องเสียบไฟไง
เนี่ยเหรอ จะมาเห็นป้าทำไมก็ส่องแม่สิ ส่องแม่มันกา
พิจารณา
เอ้า
หมูก็ต้มได้
เอา
พอละ
เลย
ออกแล้ว
ผมก็เห็นต้มอ่ะ
แล้วมาต้มนี้ ถ้าจะกินต้มมาเอาที่มันเป็นไข่ปะแต่อันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็ได้พอข้าวไข่มันจะนุ่มไงอ่ะใส่
อืม
บ้านเนี่ยบ้านนี้รวยนะคะรวยแผงไข่นะคะนะ
นุ่มเอาไปตรงนั้น
มันก็กินเลย ไม่ใช่
นี่ก่อนเด้อ
เอาวิ่งไปอีกแล้ว
มันจะนุ่ม
นั่งลงนั่งลง วุ่นวายขายกะปิจังเลยโอ้
ป้าก็ตั้งกล้องไว้กับป้าถึงเอาถึงกะ
อืม
ป้าก็เข้าเลย แล้วป้าก็ตั้งกล้องหน้าก็ได้ยังไม่สุกค่ะลูกยังไม่สุก
อืม
เอ๊ะเห็นปูไหม เห็นไหมเสือสับ
ไม่เห็นหรอกตัวนี้เดียวเอง
ไออูเอามอแด มอนี่กะได้รถ
ฉันเอาหม้อนั้นนั่นแหละ
ฉันขอหนึ่งกิ่งได้ไหมอะหม้อนั้นอะ
แล้วก็เดินไปกับลังห้อน
หม้อนี้ฉันเอาไปให้บ้านป้ายาแล้วอะเมื่อกี้
ฝนนี่กระตกดีดี
ลูกสาวฉันยังไม่ได้กินเลย
หน้าฝนหน้าฝน
มีซ้อนสั้นไหมอ่ะ
ก็ดูสิมีทั้งช้อนลาวแล้วก็ช้อนไทยบ้านนี้ กินทั้งข้าวคั่วแล้วก็ข้าวเหนียวเอ้ยกินทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ข้าว เจ้า ข้าวสวย
รู้เรื่องกับภาษาเนาะ
โอ้โหหมูยาวมากเลยก็
อืม ก็กินตักยาวหน่อย ก็หมูยาวไป
ของกูเอามาค่ะ
อะไรหรอ
เหมือนกัน
ไม่ใช่
ยัง
กันไกลเหรอ ไม่ลุกนะ
เอาพริกเอาหอมไหม
เอาสิ
ต้องให้สุกเลย
อือ
ยัง มันเป็นไอ้นี่เฉยๆมันเป็นแบบมันไหม้
ก็บอกกินเบียร์กัน
เออ
มันไหม้
ก็กินเบียร์ป่ะ
อืม
เอาคนนี้
เออ
มาส่งก่อมีคนมาส่งเขาก่อ
ตอนนี้เขาจะเล่น
อ่าน
สุกแล้วเนาะ
ก็แบบคือมันไก่แบบ
ยัง เดี๋ยวก่อนนะ
เด็ก
มันเป็นสี
อัตรส
ๆกินอร่อยอร่อยของเขา
ไม่ได้แล้ว
วันฝนตก
มันเป็นสีของ
ชำชำ
มัน
แม่นว่าไปละไป
แม่มานี่
ไปเจียงใหม่มาหรอกอ่ะ
ว่า
แห่ไปจังไหม
ขอที่ไข่
มีตะเกียบอีกไหม
นู่นข้าวก้นอ่ะ
เฮ้ย
ลา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้กับแม่จีชาแนลนะคะ
ค่ะ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
I love บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ไปอ้อหันมาบ๊ายบายสิ
ไปนี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปด้วยพี่โจ๊ก
เออ
เฮ้ยผม